เราขวางหน้าจนน้ำเงินน้ำเงิน เราเราขวางหน้าปิดเชือกไว้เนี่ยน้ำเงินไม่มีปัญญาทำนะแต่กรรมการเลยปล่อยปล่อยครับปล่อยไหลนิดนึงไหลไหลจนน้ำเงินขยมได้อ่ะ โอ้ไม่ไม่เข้าใจ
พี่อ๊อฟพูดอะไรกับแฟนมวย
ไม่เข้าใจ
ขอโทษแฟนมวยทุกคนนะครับที่
เต็มที่แล้วครับเราเต็มที่แล้วเด็กก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ก็เต็มที่นะ
ปีนี้นี่อายุ
ต้องสามสิบแล้ว
ได้มองถึงอนาคตยังไงบ้าง
ก็ดูดูหน่อยครับว่าสภาพไหวไหม
แต่ไฟนี้ก็เป็นไงรู้สึกไงให้ให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนเต็มสิบ
ทำฟอร์มใหม่
ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดคะแนน
ก็ก็ยังคิดว่ายังสู้ได้ดี
ก็ยังสู้ได้อยู่
พี่ออฟคิดว่าพูดอะไรถึงอีทีนะฮะ
ก็น้องก็เต็มที่ครับน้องก็มาเต็มที่
มีโอกาสถ้าได้แก้มือ
มีโอกาสที่แก้มือก็โอเคครับ
ต่อไปนะครับผม
พี่ออฟครับพี่ว่ากรรมการเนี่ยคือเขาปล่อยให้ให้อีทีตีประมาณนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
ใช่ครับ
คือไม่แยกเลยอะไรประมาณนี้ป่ะ
ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูอยู่นะครับแล้วก็แฟนมวยนะครับหลายๆท่านนะครับ จะเป็น เอฟ ซี ของ อี ที หรือว่าเทพบุตรก็ดีนะครับ เทพบุตรขวางหน้านะครับขวางหน้าซึ่ง ซึ่งมวยทำทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว อี ที ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับควรที่จะแยกนะครับแยกแล้วเข้ามาสู้กันใหม่นะมันมีหลายจังหวะนะครับหลายจังหวะที่เทพบุตรนี่ขวางและทำอะไรไม่ได้เลยซึ่งมวยทำอะไรกันไม่ได้ต้องแยกครับแยกแล้วมาถัดสู้กันใหม่อันนี้ปล่อยปล่อยให้ปล่อยให้เทพบุตรขวางขวางจนจนอีกฝ่ายหนึ่งขยมขยมจนมีโอกาสตีตื้นขึ้นมานะครับก็ก็ฝากในในจุดนี้ด้วยนะครับนะก็ฝากทุกคน เอฟ ซี ทุกคนช่วยกันมองในในจุดที่ผมกล่าวไปด้วยนะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะครับก็ฝากด้วยครับ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ดีใจกับ น้องอีทีนะครับเด็กมีความตั้งใจมุ่งมั่นนะครับผมก็เห็นเขามาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะนะครับแต่ ทีมงานอาจจะไม่รู้จักผมฝั่งนี้นะครับก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายขอบคุณมากครับ
พี่ออฟแล้วเวทนี้มันของเรามันยังมันยังต่อยได้อยู่ไหมหรือว่ามันใหญ่ไปหรือเล็กไปไหม เอาเวทนี้เนาะ
คุยกับนักข่าวหน่อยอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างเกมรู้สึกว่า
ตามตามแผนเลยครับ ตามแผนเลยที่วางไว้ เหมือนเดิมหนึ่งหนึ่งสองกาดขวายกสามกาดขวาออกเลย บังบังจับตีเลย หนึ่งหนึ่งสองสามเรากาดธรรมชาติของเรา
ครับ
อีกยกเราเปลี่ยนกาดเลยเอาขวาเข้า
ครับ
กอเข้าไปกอเข้าไปกอกอซ้ายเข้าไปแล้วก็จับเรียบร้อย
ครับผม และคะแนนที่ออกมาสี่แปดสี่เก้าเนี่ยหมายถึงว่ามันมันโอเคไหม
ไม่โอเคครับแพ้ทุกยกครับ
อ๋อนี่ครับ
มันแพ้ทุกยก
ครับ
มันแพ้ทุกยกมวยอย่างนี้ยกห้าเราแพ้แต่เราแพ้เขาก็เรียบร้อยเลย
ครับ ครับ
เพราะมันออกชิงดำดิ
ครับ
ใช่ไหม แพ้ทุกยกเราตีเลยคือ
อ่ะเดี๋ยว อาชีพเท่าไหร่เฮียตี
อาชีพเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ลูกพี่เขาให้อยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวลงไปเลยทีเดียวเลย
ยกสามเริ่มมั่นใจแล้วนะ
ข้างหน้าเลยไป
คู่ชกเป็นไงบ้างวันนี้คู่ชกเป็นไงบ้าง
ไปหลังเกมเลยครับเป็นพิเศษครับ
เขาหมด
เนี่ยตามเบน
เราไปรู้ว่าเขาหมดจากเมื่อไหร่ยกไหน
เอาเข้าไปนี่ผู้อยู่เบื้องหลังเข้าไป
ตอนนั้นก็เริ่มที่เห็นเห็นเข็มขัดแชมป์มาแล้วนะ เอาละครับหลังจากนั้นก็ เอาชนะเออลูกนี้เขาลอยวันนี้
ไอ้ลูกพี่ผมอยู่ไหนวะเนี่ยลูกพี่ออกมายังเฮีย
ยากครับไม่มีจังหวะนะครับ
ไม่มีจังหวะทำเข่าลอย แต่ว่าก็อาศัยเข่าธรรมดานี่แหละ เอาชนะได้เนาะ พี่เขาบอกว่าเราอาจจะเกาะเชือกเกาะอะไรหน่อยนึงเป็นไงบ้าง
ไม่มีเราไม่ได้เกาะที่ไหนเราเด้งตี
อ่าเอาละครับ วันนี้สำเร็จแล้วนะแชมป์เข็มขัดแชมป์เจ็ดสีได้มาแล้ว เอาไปฝากใครครับ
ก็อย่าเอาไปฝากพ่อครับ
พ่อที่อยู่สวรรค์นะ
พ่อที่พ่อที่
เขาหวังไว้นะเขาหวังไว้นะ
ครับเสียไปแล้วครับ
อ๋อ
บอกมาฝาก
ครับแล้วก็ฝากใครอีก
คืนเพชรมรกตครับ
ให้แม่ครับ
นะฮะ โอ้นี่แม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 ่เดี๋ยวนะนี่แม่
โอเค
เอาละครับ
เออนี่คุณแม่มาด้วยคุณแม่มาด้วย
ที่สวยงามมากนะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เอามาฝากแม่ครับ
ได้ครับครับแต่แต่ปัญหาปัญหามันที่คะแนนฮะกรรมการสันดานเฮียช่วยเรายกสอง
อ้าว
เนี่ยเกมมวยเรายังไม่ทันอะไรเลยใช่ไหมมึงล้อเชือกล้อเชือก มึงเป็นกรรมการหรือเป็นโจรไอ้สัตว์ แม่แล้วคะแนนของได้สี่เก้าสี่แปด หน้าเฮียเขาแพ้ทุกยก ไอ้สัตว์ เฮียมึงถามว่ามึงเป็นอาจารย์แทนที่สังคมมวยมันจะดีมึงจะหาอะไรตังค์กัน
คะแนนไปแล้วยัง
ใช่ไหมล่ะเฮียไม่ใช่ยกสองมึงล้อเชือกกูแล้วกูยังไม่ทันเกี่ยวเลยมึงล้อแล้ว แล้วมันหมายความว่ายังไงอ่ะเป็นอาจารย์กันหรือเปล่า ใช่ไหมเราพูดถึงเป็นอาจารย์กันหรือเปล่าใช่ไหมยกสองมึงล็อกยกสามมึงล็อกใช่ไหมเฮียแล้วมึงออกคะแนนสี่เก้าสี่แปดมึงออกมาได้ไง เฮีย
ปกติต้องออกคะแนนออกออกยังไงฮะ
มันสี่เก้าสี่เจ็ดอยู่แล้วมวยเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มียกชนะใช่ไหมเขาไม่มียกชนะแล้วเขายอมเขามีลูกยอมเวลาเราจับเขามีลูกยอมแต่ปัญหาเนี่ย ไอ้คะแนนอีกส่วนหนึ่ง ไอ้คะแนนมันเป็นเรื่องการจงรักภักดีต่อลูกพี่ที่ออกมาว่ากูช่วยแล้วแต่กูช่วยไม่ได้จริงๆแต่ว่าไอ้ตั้งแต่ยกสองเนี่ยคุณมาล้อเชือกทั้งที่กรรมเด็กมันยังไม่ได้เกี่ยวเชือกเลยคุณล้อแล้ว มันหมายความว่าอะไร
คือเฮียตีเฮียตีกำลังจะพูดว่าอีทีชนะชนะแทบทุกยกเลยใช่ไหมฮะ
สัก กรรมการ ผมเรา
ทุกยกเลยครับไม่ใช่ทุกยก
ทุกยกเลย
ทุกยกไม่มียกแพ้เลยครับ
แต่กรรมการเนี่ยมันน่าเกลียดตรงที่มึงมาล้อเชือกมึงล้อทำไม ตั้งแต่ยกสองแสดงว่ามึงมึงจะช่วยตรงข้ามแล้วตั้งแต่ยกสอง เออถ้าถ้าเด็กเราเกี่ยวแล้วคุณล้อนี่แต่ไม่ได้เกี่ยวเลยคุณก็ล้อ ไม่เชื่อทุกคนไปดูเทปได้ มันไม่ใช่หรอกมันเหี้ยจริงๆเดี๋ยวจะไปตบแป้งด้วย
เอาเอาเฮียตีครับ
<laughs> เฮียตีที่เด็ดเก้าสิบ
เฮียตี
นี่ไปด่ามันมาแล้วทีนึง
เก้านะครับถือว่าเป็นสีสันในวงการมวยนะ
เรื่องนี้อยากจะอยากจะฝากกรรมการยังไงบ้างครับเฮียตี
แกทำเพื่อแฟนบัตรมวยตัวจริงนะ
ไม่ก็คือผมบอกไม่ผมเพิ่งบอกไปว่า
บุคลิกอาจจะไวๆหน่อยแต่ว่าแกจริงจังนะแกจริงใจนะ
สังคมมวยเนี่ย ทุกวันเนี่ย คนเล่นมวยดูแต่กรรมการ และกรรมการก็ทำพฤติกรรมแบบนี้ทำให้สังคมมวยมันตกต่ำลง ใช่ไหมล่ะเพราะว่าไอ้ มึงออกอาการช่วยเซียนมวยก็ต้องรอเล่นตัวโน้นอยู่แล้วราคารอไอ้ต้นทางที่หนึ่งราคาก็วิ่งแล้ว ใช่ไหมทุกวันที่ทุกเวทีเป็นอย่างนี้หมด ใช่ไหมคือดูกรรมการห้ามแล้วก็เล่นคอยตาม และอย่างอีทีวันนี้ทุกคนเก่งอยู่แล้วตั้งแต่ยกสองไอ้เหี้ยรับเด็กเรายังไม่เกี่ยวเชือกเลยมึงรอแล้วยกสามก็มาล็อกอีก
นี่คือเฮียตีนะ
ใช่ไหมมึงมาเตือนเตือนเรื่องอะไรอ่ะ
บุคลิกอย่างนี้แต่ว่าแก
หมด หมดสองยกมึงเตือนเราเตือนเราเรื่องอะไร
จริงจังนะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะเพราะเด็กเรายังไม่ผิด
เอ่อ เอาละครับเฮียตีถึงตอนนี้ก็น้องก็ได้แชมป์แล้วอ่ะเฮียตีผมอยากจะพูดอะไรกับ
ก็ดีเราดีใจ
กับกับกับแฟนมวยบอกได้เลยครับ
ก็คือที่ผมพูดทั้งหมดอะอยากให้สังคมมันดีขึ้น
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราแพ้ชนะเราเราโวยวายไม่ใช่ สิ่งที่กรรมการที่เราต้องกล้าพูดเพราะมีผมคนเดียวที่กล้าพูด ใช่ไหมเพราะผมกล้าทะเลาะกรรมการ
ครับครับ
แต่ว่าผมทะเลาะวันนี้แล้วผมจบ
เอาละครับ
ใช่ไหมผมล่าเจ็บ
ครับเอาละครับขอบคุณเฮียตีครับเอาละครับเข็มขัดแชมป์กับกับค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับ
ก็สรุปผลมวยนะคู่แรกนี่